ดูนะดูนะว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำแล้ว
ลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่ใหม่แล้วก็เจ้ามีมี่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะให้มีมี่ลงอ่างนะคะทุกคน
เราจะมาดูกันนะคะว่ามิมี่จะว่ายน้ำเป็น
ใช่อะเราจะขอคอมเมนต์น้องๆหนูๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ให้ทายมาว่ามีมี่เนี่ยสามารถว่ายน้ำ ได้หรือเปล่า <laughs> เราจะเอามิมี่อาบน้ำพอดีใช่ไหมเพราะว่ามิมี่ไม่ได้อาบน้ำ3
ใช่
วันแล้วเนื่องจากฝนตกนะคะ ไม่เกดกลัวน้องจะสั่นเยอะนะ โอเคคอมเมนต์มานะคะว่ามิมี่จะว่ายน้ำได้หรือไม่ได้นะคะพี่ใหม่มาเร็ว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 เอาไปตรงนู้นเลยค่ะพี่ใหม่ไปตรงนู้นเลย ดูซิว่าจะว่ายน้ำได้หรือเปล่า มีมี่มีมี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขายืนแสดงว่าน้ำมันน้อยใช่ไหม
จะเติมน้ำไหม
เดี๋ยวเราเติมน้ำก่อน <laughs> มิมี่ฝึกว่ายน้ำ <laughs> ระหว่างที่รอน้ำเต็มนะทุกคนดูมิมี่สิ โอ้โหทำไมเก่งจังเลยคะ มิมี่ขาเก่งจังเลยลูกโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะว่าถ้าปล่อยมิมี่ไปแล้วเนี่ยโดยที่พี่ใหม่ไม่ต้องจับเนี่ยมิมี่จะว่ายได้หรือเปล่า <laughs> ว่ายน้ำกลางอากาศแล้ว เท่เท่เท่ตอนนี้โอเคยังพี่ใหม่ น้องขาถึงไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยน้องขาถึงอยู่ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้น้ำเริ่มเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จุ่มเข้าไปก็เยอะเลยนะสูง น้ำจะสูงกว่าตัวมิมี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามิมี่อาบน้ำว่ายน้ำเองเป็นหรือเปล่า ปล่อยแล้วปล่อยแล้วโอ้ยโอ้ยว่ายได้ว่ายได้โอ้ยเก่งจังเลยมิมี่ <laughs> จะขึ้นฝั่งเลยพี่มันช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยว่ายได้ด้วย นี่ใครทายว่ามิมี่ว่ายน้ำได้บ้างคะ อ๋อทายถูกนะคนที่ทายว่ามิมี่ว่ายน้ำได้คือทายถูก
อันนี้น่าจะเป็นมันมาไส้กรอก
นี่ เก่งจัง โอ้โหโอ้โห นี่เก่งจังเลยนี่ขาโอ้โห
โอ้ย
พี่ใหม่ใส่แชมพูเลยนี่ทำไมมาดูมิมี่ว่ายน้ำนะ นี่ ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวดูมิมี่ว่ายน้ำนะธันวายังไม่เห็นใช่ไหมครับ เกลลี่เห็นน้องว่ายน้ำยัง
ยัง
เดี๋ยวเรามาดูมิมี่ว่ายน้ำกันโอ้โหดูทำมือ
อย่าเพิ่งขึ้น
ทำขา <laughs> คืออยากว่ายใช่ไหมปกติอาบน้ำอย่างเดียวมิมี่ร้องดังมากนะทุกคนแต่รอบนี้คือแบบ ไม่ร้องนะเดี๋ยวไปปล่อยตรงนู้นเลยปล่อยตรงเกลลี่เลยแล้วก็ปล่อยว่ายน้ำมา
เอาแชมพูขึ้น หนึ่ง
ดูนะดูนะว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำแล้ว
สอง
<laughs> เก่ง เอ้ยทำไมเป็นไงมิมี่ว่ายน้ำแล้วครับ
ทำมาลงอ่างเลย
ลงไม่ได้อันนี้ใส่แชมพูน้องหมาแล้วจ้าเอมิมี่ มิมี่ล้างตัวก่อนนะคะ มิมี่ล้างตัวก่อนค่ะ
อ๋ออยากว่าอยากว่า
อย่าเพิ่ง
<laughs> พี่เกลก็อยากเล่นเหรอคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวใครอยากเล่นน้ำต่อมิมี่อุ้ยร้องแล้วมิมี่จะว่ายน้ำหรือเปล่า โอ้โห ว้าธันวายังอาจจะแม่เปลี่ยนน้ำให้ก่อนนะครับลงมารอตรงนี้ก่อนครับ ให้มิมี่ฝึกออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำนี่น้องไม่ได้จมนะทุกคน น้ำไม่ได้ลึกมากนะคะมิมี่ค่ะโอ้มิมี่สดชื่นมากเลยหน้ามิมี่สดชื่นมากเลยนะ มามิมี่ว่ายน้ำแล้วธันวาเข้าไปในอ่างแล้ว <laughs> เอามิมี่ลงไปในน้ำเร็วให้มิมี่ว่ายน้ำก่อนนะฟองยังไม่หมดนะมิมี่ นี่มิมี่ว่ายน้ำใหญ่เลย
ล้างหัวด้วย โอ๊ย
โอ้โห
นี่เล็บ
มิมี่ก็ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วลงว่ายน้ำ
สั่นยงยง
สั่นเลยใช่ไหม มิมี่ตัวดำอะค่ะถ่ายรูปไม่ค่อยเห็นเลยใช่ไหมโอ้โหอย่างนี้ชัดแจ๋ว โอ้ยหนาวหนาวหนาวไปเช็ดตัวเลย โอเคค่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็พามาดูมาทายกันว่ามิมี่จะว่ายน้ำได้หรือเปล่าเนาะก็ว่ายน้ำได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ